สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวีดิทัศน์ในรายวิชาภาษาไทย วัดโพชุมพัฒนารามจะมีความเป็นมาอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ จ้าวัดในสมัยก่อนมีลักษณะแบบใดจ้ายาย
เป็นเป็นรั้วไม้เป็นรั้วนะเป็นลักไม้นะเพิ่นก็เอาไม้ไผ่ตีเอาไม้อันกระดานตีอ้อมไว้แล้วก็มีมีที่มีศาลามีศาลาที่สำหรับพระสันเขาแล้วก็มีสิมสำหรับแต่ก่อนเพิ่นบ่เรียกโบสถ์เพิ่นเรียกสิม ให้อันที่บวชเออให้สำหรับบวชพระบวชเณรแล้วก็มีพระทุกองค์แล้วเพิ่นจะมีศาลายาวๆไปสำหรับทำอันกิจกรรมที่เป็นกฐินเป็นอิหยังเพิ่นที่เพิ่นม่วนพระมาหลายๆบาทเพิ่นก็จะเขียนบอกว่าพระว่านั้นพักตรงนั้นตรงนี้เป็นช่องเป็นช่องไป แต่คนสมัยแต่ก่อนมันสามัคคี สามัคคีกันจน เพราะว่ามีวัดเดียวเรา คนทั้งบ้านก็จะไปร่วมกันตอนเป็นงาน แล้วก็สิซอยกันถ้าเป็นกฐินจังซี่ก็จะไปกวนเขาทิพย์แล้วก็ถ้าเป็นอัน บุญอัน พระเวทบุญยันซี่บ้านเฮานี่ก็ไปซอยกันไปหาขนมจีนหาข้าวปุ้นอิหยังไปย่างทุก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 บ้านนะแต่ก่อนเนี่ยสิขึ้นกับตำบลนาบัว แล้ว ตำบลนาบัวมันหลายบ้านก็เลยแยกมาเป็นตำบลซุ้มเซา อืม
แล้ววัดตอนนั้นจะตั้งเป็นลักษณะแบบใดจ้ะ
จะตั้งเป็นมีอารามแล้วก็มีอัน เพิ่นเอิ้นกุฏพระเนาะกุฏิล่ะแต่ว่าเพิ่นเอิ้นกุฏแล้วมีพระ มีพระอยู่หารูปมีหลวงพ่อสามแล้วก็พระไทยบ้านอีกสอง พระก็มาจากสารคามเอียงเพิ่นก็มาบำรุงวัดเฮาวัดนี่สิเป็นป่าหนาเลยมีต้นไม้มีอีหยังอุดมสมบูรณ์ไปหมด มานี่พอตอนอัน สองพันห้าร้อยเจ็ด สิมีก่อรอบปกกลางมาพัฒนาวัดให้ อืมมา พัฒนาวัดแล้วก็ ก็เลยตั้งวัดอีกวันนี้วัดเพิ่นก็แยกสาขาไปอีกวัดพระธาตุนางขาววัดนี้ก็สิมีหลวงตาพระครูพระธรรมสุธรรมเหมาะ เป็นเจ้าอาวาสตลอดมาจนว่าอายุเพิ่นแปดสิบกว่าปีแล้วเดี๋ยวนี้นะ
จ้าพระในสมัยก่อนมีหลายรูปบ่จ้ะ
อืม มีเจ็ดรูปแต่ละพรรษานี่เพิ่นต้องเข้าถึงเจ็ดรูปถึงสิอันรับกฐินได้นะ อืม อืม
แล้วตอนทำบุญ คนไปเฮ็ดบุญหลายบ่จ้ะ
ชาวบ้านก็ต้องร่วมกันนะลูก อันแต่ละบ้านนี่จะไปทำบุญเมื่อทุกบ้านจังซี่เวลาอันเป็นบุญข้าวสากจังซี่ก็ต้องไปร่วมกันหมดทุกเฮียนทุกซ่านแล้วก็ไปตั้งเพิ่นเอิ้นขันเป็นเนาะขันบูชาขันหยังเพิ่นสิทำเวลาอันเข้าพรรษาจังซี่ ก็ต้องไปลงวัดซอยกันไป ไปเฮ็ดเก็บบักไม้อันสิมีบักตะข้อมาหยังนี่มาเฮ็ดน้ำมันใส่ในวัดแต่สมัยก่อนน่ะเพิ่นจะเกี่ยวเป็นนั่นเวลาเทศกาลอันบุญบั้งไฟจังซี่เพิ่นก็ซอยกันไปตอกบั้งไฟ หนุ่มสาวเนาะไปตอกบั้งไฟ แล้วก็มันเป็นความสามัคคีกันนั่นนะ หนุ่มสาวไปตอกบั้งไฟแล้วก็ เวลามื้อจุดก็ไปแห่มาแต่พุ่นรำมาแต่พุ่น แต่สมัยก่อนน่ะวัดนี่สิเป็นทั้งวัดทั้งโรงเรียน เออเป็นทั้งวัดทั้งโรงเรียน ปีพศสองพัน แปดสิบสี่เพิ่นค่อยย้าย สองสี่แปดสี่ค่อยได้ย้ายไปตั้งโรงเรียนพูนแต่ก่อนนี่สิเข้าโรงเรียนทางบ้านนี่สิมาเข้าโรงเรียนวัดเฮาหมดเป็นทั้งวัดทั้งโรงเรียนแต่ก่อนนี่สิเอิ้นวัดโพซื่อๆอันนี้ มาพัฒนาขึ้นเป็นวัดโพธิ์ชุมพัฒนาราม ที่ที่กรปกลางมาตั้งให้ใหม่ เพิ่น ที่ที่โบสถ์สร้างมาให้พวกหนูไปอ่านอยู่อันหน้าโบสถ์เด้อยายก็จำบ่ได้
จ้า
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้ะยายขอบคุณจ้า
จ้ะ
และนี่ล่ะครับ คือการบอกเล่าของชาวบ้านสุมเส้า ที่ได้เล่าถึงความเป็นมาของบ้านสุมเส้า และก็ประวัติวัดโพธิ์ชุมพัฒนาราม ต่อจากนี้สิเป็นการสัมภาษณ์จากพระอาจารย์ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
อ่านมัสการครับพระอาจารย์อานะครับวันนี้ก็อยากสิมาถามพระอาจารย์นะครับว่าเดิมนะครับ พระอาจารย์ได้มาอยู่วัดนี้จักปีนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วัดสมัยแต่กี้นั่นมันเป็นจังไดครับ ตั้งแต่สมัยที่พระอาจารย์มาอยู่นะครับ
อ่ามาอยู่ตั้งแต่ ปีสามหนึ่ง หลวงพ่อก็มาอยู่พี่ได้ ตรงนี้ ที่วัดเฮามันก็บ่เป็นหยังหลายดอกมีกุฏิมาทีหลังที่ห่างๆเฮ็ดศาลาใหม่ ศาลาใหม่ก็เฮ็ดแล้วศาลาปูน เพราะว่าวัดเฮาเป็นวัด มาโดน ที่อ่าตอนมาใหม่ๆเพิ่นสิเป็นอย่างห่าง เพราะว่าวัดนี้ก็ร้อยกว่าปี ประมาณร้อยสามสิบขึ้นร้อยสามสิบปีขึ้นเป็นวัด เดิมที่วัดเฮา อ่า คือวัดโพชุ่มซื่อๆโพชม เฉยๆมาเปลี่ยนเป็นโพชุมพัฒนาราม เปลี่ยน โดยพฤตินัยอย่างยิ่ง พฤตินัยจั่งใดคือพฤตินัยคืออ่าช่วงมีกรปกลางเพิ่นมาบูรณะปฏิสังขรณ์มาพัฒนา เพิ่นก็เลย เพิ่มพัฒนาราม คือเฮารู้จักกันปัจจุบันนะ โพชุมพัฒนาร จากวัดโพธิ์ชุมเชียงศรีเกษ ก็จะมาเป็นวัดโพธิ์ชุมพัฒนาราม แต่ว่า อ่าทาง เอกสารทาง ของวัดก็ยังใช้วัดโพธิ์ชุมอยู่อ่าเพราะฉะนั้น เพื่อเขาไป search หาข้อมูลของวัดอ่ามันก็บ่ขึ้นครับ อ่าวัดโพธิ์ชุมพัฒนารามแต่วัดโพธิ์ชุมก็น่าจะมีอยู่ อ่าเพราะว่าพวกเอกสารพวก อ่า เอกสารต่างๆที่ทางวัดเราเฮ็ดพวกศาสนา ก็ยังใช้ชื่อวัดโพธิ์ชุม เพราะฉะนั้น อ่าเป็นพัฒนารามมาทีหลัง <laughs> มาทีหลังมาช่วงพรกกลางเข้ามาพ.ศ. เท่าใด แต่ว่าเขามาสร้างปี พ.ศ. สิบสาม พรกกลาง
แล้วสมัยแต่กี้นี่คนมาทำบุญหลายบ่คะ
อ่าสมัยแต่ก่อนมันก็ก็บ่คือคุมื้อนี้เนาะครับเนาะอดๆอยากๆ <laughs> เอออดๆอยากๆนำพ่อออกแม่ออกบ้านเราคือกัน อ่าคุมื้อนี้โอ้อุดมสมบูรณ์หลาย อ่าแต่สมัยอาจารย์เป็นเณรเณรน้อยเนาะ อ่าสิกินโค้กขวดหนึ่งเป็นขวดแก้วเนาะขวดใหญ่ๆต้องออกเงินกันค่อยสิได้กิน <laughs> เออ นมตรามะลินมตราหมีป๋องหนึ่งก็ต้องออกเงินกันซื้อค่อยได้กินเด้เป็นเณร คุมื้อนี้นี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์ว่างอยู่ทุกแก่นำศาลา <laughs> เออโค้กนมหันนำบ่ทันบ่หวาดบ่ไหวเพราะว่าพ่อออกแม่ออก มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นหากินหยังมันคล่องตัว ทำมา หากินมันก็คล่องตัวคุมื้อนี้ บ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนเงินมันมีค่าหลาย เออกี่บาท ร้อยร้อยหนึ่งสองร้อยก็ว่าคักแล้วเดะ คุมื้อนี้โอ้ยไทบ้านเราตั้งแต่เรามาโรงเรียนมื้อละจักบาท
มื้อละสี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาท สมัยก่อน <laughs> อาจารย์ไปโรงเรียนตอนประถมสามสี่บาทห้าบาทเท่านั้นล่ะ เออแม่ให้
แล้ว อั่น เพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสมัยก่อนนี่วัด วัดบ้านเรานี่มันสิเป็นโรงเรียน
แม่นแต่กี้โรงเรียนอยู่ที่วัด โรงเรียนนี่ก็อยู่ในวัด เขา อ่าย้ายออกไปปีใดก็บ่รู้เพราะว่าคนผู้เฒ่าหลายๆรุ่นเก่าเรา ก็จบจากโรงเรียนวัดโพธิ์ชุม เออหลาย เออก็มา ย้ายมาแยกออกไปอันนี้คือเขามาเปลี่ยนอ่าแยกโรงเรียนออกจากวัด ผู้เฒ่าเพิ่น เรียนนำวัดอยู่นำวัด ก่อนสิเป็นโรงเรียนอยู่นำวัดอ่าสมัย เอ่อ อ่าอดีตพู้นสมัย เอ่ออยุธยาสุโขทัยแต่กี้ อ่า ผู้ที่ได้เรียนหนังสือมหาเรียนนำวัดนั่นล่ะ <laughs> คือคุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปหลาย ว่าจั่งใดอีกบัดนี้
แต่สมัยก่อนนี่วัดบ้านเรานี่มีแต่ศาลาหรือว่าเป็นวัด
อ่าก็จะมีศาลาไม้อยู่หลังหนึ่งนะครับกุฏิ สองสามหลังห่างๆ ตอนที่อาจารย์มาใหม่ๆ เป็นเณรน้อย เพิ่นก็ ครับ ก็ดีแล้วบอกมาช่วงนี้ก็นิดนึง เพิ่น ก็ ทั่วเลย เอาแบบเป็นวัดดั้งเดิมของหมู่บ้าน เป็นวัดแรก ปัจจุบันหาหกวัดเจ็ดวัดหมดแล้ว เอิดวัด
ครับผมขอขอบคุณพระอาจารย์ครับที่ได้
อ๋อ
ให้ความรู้เกี่ยวกับวัดในอดีตนะครับแล้วก็ความเป็นมาวัดว่า พระอาจารย์นะครับมาอยู่ตอนใดอย่างไรนะครับก็ขอขอบคุณครับ
เอา